สวัสดีค่ะ ตอนนี้หมีเป็ดอยู่ที่ร้าน Seafood Market 12 หรือว่า Seafood Market 12 อยู่ที่สุขุมวิท 12 นั่นเอง เขาอยู่ในโคเรียนทาวน์หรือว่าสุขุมวิทพลาซ่านะคะ ตึกที่มีร้านอาหารเกาหลีเยอะๆ แต่ว่ามีร้านซีฟู้ดให้กินด้วย ร้านนี้เป็น rooftop บรรยากาศจะดีมาก ชิลมาก บุฟเฟ่จะมีช่วงเย็นนะคะ ทานได้ 2 ชั่วโมง จองขั้นต่ำ2ท่าน ราคาเริ่มตั้งแต่ 890 ถึง 1,090 วันนี้เรามากินแพ็กเกจ 1,090 บาท แพ็กเกจนี้ก็จะได้เมนูพรีเมียมท่านละ 1 จานเนอะเมนูพรีเมียมที่เราเลือกก็คือปูผัดพริกเผา แล้วก็หอยนางรมสด หอยนางรมเขาเสิร์ฟมาแบบนี้เลยนะคะ เป็น สุดยอดอลังการมาก มีทั้งหมด 8 ตัวในนี้นะคะ ส่วนเมนูบุฟเฟ่ที่สั่งไม่อั้นได้ทั้งหลายเนี่ย ก็จะเป็นพวกกุ้งคั่วพริกเกลือ ปลาหมึกย่าง หอยต่างๆ หอยแครงลวก หอยแครงเผา หอยเชลล์อบชีส หอยหวานเผา แล้วก็มีต้มทะเลโป๊ะแตกกุ้งแช่น้ำปลาทั้งหลายเนาะ มีส้มตำแซลมอนด้วย เอาเรามาเริ่มชิมหอยนางรมก่อนดีกว่า ชิมเปล่าๆเลยไหม ชิมเปล่าๆไปเลย ชิมเปล่าๆ หวานสดชื่น ค่อนข้างดีเลยแหละ ว้าว บีบมะนาวนิดหนึ่งอร่อยเลยนะ ทีนี้จะลองชิมกับ เครื่องที่เขาให้มาก็จะมีพริกเผาหอมเจียวซีฟู้ดยอดกระถินนะคะ โอ้ น้ำจิ้มแซ่บสุด พริกเผาเข้มข้น อู้ อร่อย ชอบ เครื่องเคียงที่เขาให้มาเนี่ยนอกจากซีฟู้ดพริกเผาหอมเจียวแล้วเขาจะมีพริกซอยกับมะนาวเพิ่มให้ด้วย หอยนางรมที่นี่ถามเขาเขาบอกว่าเป็นหอยนางรมเกาหลีนะคะ ความสดเย็นสดชื่นนี่คือผ่านเลย แต่ว่าเนื้ออาจจะไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เยอะมากเหมือนหอยสุราษฎร์เนาะที่เนี่ยค่าจอดรถ 2 ชั่วโมง 30 บาท ถ้าได้รับการสแตมป์จากร้านนะคะ ถ้าเกินจาก 2 ชั่วโมงก็คือชั่วโมงละ 20 บาท ชิมปลาหมึกย่าง ปลาหมึกย่างนี่คือเมนูสั่งได้ไม่อั้นนะคะ มาตัวโตมาก ชิมเปล่าๆ ดี เนื้อไม่เหนียวเค็ม เคี้ยวก่อนดีกว่า ปลาหมึกดี เนื้อเด้งนุ่มไม่เหนียว เค็มนิดๆ หอมกลิ่นย่าง ก็เค็มเหมือนกันนะเนี่ย อร่อยดีแต่เค็ม กินเยอะๆจะเค็ม ชิมทอดมันกุ้ง มีความมันหมู นุ่มๆ ทอดมันกุ้งกรอบนอกนุ่มในนะ หอมกุ้ง มันไม่ตันไม่แน่นไม่หนัก เนื้อมันนุ่มๆกรอบๆถือว่ากรอบทนใช้ได้เลย สั่งได้ไม่อั้น ร้านนี้จะเปิดเพลงอารมณ์ยุค เก่าๆนิดนึงอ่ะ เป็นเพลงฝรั่งเก่าๆอ่ะ ชิลมาก ชอบมาก ถ้าชอบเพลงบรรยากาศมันก็ดีไปหมดเลยเนาะ เยี่ยม อ่ะซอสโป๊แตก ตัดรสซะหน่อย ว้าว โป๊แตกทะเลคือควรสั่งมาอย่างยิ่งตัดเลี่ยนได้ดีมาก อ๋อ เปรี้ยวเผ็ดหวานเค็ม รสเปรี้ยวเผ็ดหวานเค็ม หอมเครื่อง เด็ดเลย ตัดเลี่ยนชนะทุกสิ่ง restart ใหม่ ถ้วยเดียวเอาอยู่ เพราะว่าอาหารที่นี่ภาชนะใหญ่ปริมาณก็เยอะนะคะ แต่ว่ารสชาติดี แล้วก็เท่าที่ชิม 2-3 จานเนี่ย จะมีความเค็มเหมือนกัน อย่างปลาหมึกหรืออะไรแบบนี้มันเป็นคล้ายๆกับว่าควรจะกินกับข้าวอ่ะ เขาจะมีข้าวสวยกับข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดปู สามารถสั่งมากินแกล้มกับอาหารทะเลได้ อาหารทะเลได้ ต่อมาสิ่งที่เราอยากจะชิมก็คือหอยเชลล์อบชีส หอยเชลล์สด หอยเชลล์สดเนื้อเด้ง ใช้ได้เลย บุฟเฟ่นะ บุฟเฟ่แนะนำหอยเชลล์อบชีส กินง่ายไม่ต้องแกะ แค่จิ้มเท่านั้น สุดยอด โอ้ ชอบหลายอย่างนะเนี่ย กุ้งคั่วพริกเกลือ อันนี้ดึงออกมาจากตัวนะคะ จากหัว อันนี้เฉพาะส่วนตัวนะ ดึงง่ายนิดหน่อย เดี๋ยวลุ้นกัน ประมาณ B ความสดประมาณ B กลางๆ ไม่ได้เด้งดึงดัง แต่ว่าเป็นกุ้งแม่น้ำตัวโตในหัวก็จะมีมันกุ้งเนาะ นี่เห็นไหม จะเห็นไหมนะ นี่มันกุ้งอย่างนี้นะครับ โอเคอยู่ ต่อมาชิมหอยหวานเผา เมื่อกี้เราแกะมาเรียบร้อยแล้ว มือเลอะทีเดียว ถือว่าเนื้อเยอะใช้ได้เลยค่ะ กินเปล่าๆก่อน โอเค เผามาไม่แห้งเกินไป แล้วก็ความสด มาตรฐาน จะลองจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดู น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่เผ็ดเหมือนกันนะ จัดว่าแซ่บชิม ส้มตำแซลมอน เป็นตำไทย กุ้งแห้งตัวโตเชียว ส้มตำถือว่าเป็นส้มตำที่อร่อยเลย รสชาติดี เดี๋ยวนะ มันมีความเผ็ดเอาเลยแยก อย่างอื่นไม่ได้ อ๋อ หวานเค็มเปรี้ยวเผ็ด กลมกล่อมดีมาก แล้วก็แซลมอนเนี่ยเนื้อหนา ความสดประมาณ B บวก ไม่ได้สดเด้ง แต่ว่าก็ไม่แย่ ถือว่าค่อนข้างดีเลย แล้วก็คุ้มมาก สั่งมาตัดเลี่ยนได้ ถ้าคนกินเผ็ดไม่เก่งอาจจะบอกว่าเผ็ดน้อยได้ แต่ว่าถ้าคนกินเผ็ดเก่งเนี่ย ออนคิดว่าน่าจะชอบรสประมาณนี้ที่เขาตำมาให้เลยนะ ให้ดูความชิล กุ้งแช่น้ำปลา เป็นกุ้งจืดๆอ่ะ
เป็นกุ้งจืด
แต่กุ้งสดมาก เขาก็คือกุ้งดิบเนอะ กุ้งดิบที่เอาไปแช่น้ำปลา แต่ไม่รู้สึกว่ามันเค็มจากน้ำปลา แต่ว่ามีรสชาติจากน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็มีพริกกระเทียมแซ่บๆ ต่อมาชิมเมนูพรีเมียมที่ไม่มีแต่คนเกี่ยงกัน <laughs> จริงๆเราขี้เกียจแกะปู แต่ก็คิดว่าอะ ก็ควรจะต้องมาสั่งปูให้ดู เพราะว่าเขามีปูอะเนอะ เป็นปูตัวโต แต่ว่าเนื้อมันลงไปกองอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าหาไม่เจออ่ะ มันควรจะต้องมีเนื้อเป็นกล้าม แต่นี่ไม่มี แต่ว่าเนื้อตรงกล้ามเนี่ยมันร่วงไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ ถ้าคนไม่ชอบแกะปูเราไม่แนะนำให้สั่งปูเนอะ แต่ว่ารสชาติโอเคผ่าน ความสดประมาณ B ลบ รอบที่เราชิมวันนี้ ปูไม่ได้สดหวานแบบว้าว ถ้าส่วนตัวคือเราจะไม่สั่งเพราะเราไม่ชอบแกะปูอยู่แล้วเนอะ แล้วความสดก็ไม่ได้ดึงดูดให้เราต้องสั่ง สรุปเมนูที่เราชอบที่ร้าน Seafood Market 12 นะคะ เราแนะนำส้มตำแซลมอน หอยเชลล์อบชีส หอยนางรมสด ทอดมันกุ้ง โป๊ะแตกทะเล แตงโม หอยหวานเผา ก็ถ้าเกิดใครอยู่แถวสุขุมวิทแล้วอยากหาซีฟู้ดกินที่นี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างโอเค เขาจะเด่นที่บรรยากาศ rooftop ข้างบนเนอะ แล้วก็เดินทางง่าย อยู่ระหว่าง BTS อโศกกับ BTS นานานะคะ หรือว่า MRT สุขุมวิทก็ได้ ราคา 890 ก็ได้ หรือว่าจะเพิ่มเป็น 1,090 ก็ได้ จองผ่านลิงก์ที่หมีเป็ดให้ข้างล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บาย โอ้ มีปลากระพงด้วย เราไม่ได้สั่งมา เมนูปลากระพงก็มีนะคะ
จริงนะสั่งมาแทนไอ้เนี่ยอันนี้
จริงๆสั่งปลากระพงมัน แทนปูน่าจะ happy กว่า